6 พฤติกรรมทำร้ายไตโดยที่เราไม่ได้กินเค็ม วันนี้เราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง 1. กินอาหารรสจัดไม่ใช่แค่เฉพาะเค็มจัด แต่ยังรวมถึงหวานจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัด หรือมันจัดอีกด้วย เพราะว่าอาหารรสจัดเนี่ยจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักขึ้น 2. ไม่ออกกำลังกาย การที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นสาเหตุของการให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่นโรคอ้วนหรือว่าโรคไขมันอุดตัน ไขมันพอกตับ หรือแม้กระทั่งโรคไต 3. การดื่มน้ำน้อยหรือว่ามากเกินไปก็เป็นสาเหตุการเกิดโรคไตได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าหน้าที่ของไตเนี่ยคือการฟอกของเสียออกจากร่างกาย และก็ต้องใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวพาไปสู่การกรองของไตนะครับผม และก็ถ้าเราทานน้ำมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผม ควรที่จะทานน้ำแต่พอดี 4. ความเครียด ความเครียดเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ นั่นเองครับผม เพราะว่าความเครียดเนี่ยจะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานผิดเพี้ยนไปแล้วก็รวมถึงไตด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม 5. ทำงานหนักเกินไป ถ้าร่างกายทำงานหนักจนขาดการพักผ่อน อวัยวะจะไม่รับการฟื้นฟู รวมถึงไตเนี่ยที่ต้องทำงานหนักขึ้นด้วย 6. กินอาหารสำเร็จรูปเป็นประจำ เช่นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋องข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อ น้ำอัดลมหรือว่าพวกเครื่องดื่มบางประเภท เพราะอาหารประเภทนี้จะมีโซเดียม ปริมาณโซเดียมเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก และเมื่อเรากินติดต่อกันก็จะทำให้เราเป็นโรคไตได้ รู้แบบนี้แล้วเราควรที่จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคไต ใครที่เห็นเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ